Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can.
ชาติล้อมไงแต่ว่า
อืม โอ้โห
อ๋อไม่พอเยอะ
ครับ
อันนี้อ๋อไม่พอครับแต่ว่าชอบ อ๋อไม่พอแต่ชอบ
อืม
อ๋อไอ้จิ๊กเซอร์กันเขาอะครับ
ครับ อ๋อถอจิ๊กเซอร์มาใส่นะ
อ๋อจิ๊กเซอร์มาใช่
<laughs>
ไอ้เนี่ยอ๋อตรงนี้จะเป็นตรงซิ่งเขาจะเรียกว่าคอต้องออกนึ่งครับ
ครับ
ปกติมันจะมีต้อง
ซ่องออกซ่องใช่ไหม
ครับต้องนึ่งมันจะรวมมวลมาข้าวนี่ดีว่าครับ
อืม มา เฮ้ย โอ้ย ก็ โอ้ย ลวกขา <laughs> ไป เป็นการขับ Harley รอบที่2ในชีวิตนะฮะ จริงๆรอบแรกก็จะเป็นพวก Sportster แล้วก็รอบนี้เป็นรอบที่2ไป low rider Softail แต่งแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่งแบบสปอร์ตอะคุณมันสปอร์ตทั้งคันแล้ว อย่างที่เจ้าของบอกนะฮะ ข้างหน้าก็มีการเปลี่ยนเป็น GP4 RS ข้างหลังเป็น M4 แล้วก็ไปชุบนิกเกิล จะได้เหมือนกับข้างหน้า โช้คเป็นโช้คเดิมแต่ว่า milling ไอตัวล่างแล้วก็ใส่ไส้ของ Öhlins เพราะมันใส่ได้พอดี นะครับ มันมีตรงรุ่นอยู่แล้วแหละ แล้วก็ไปใส่หน้ากาก ของรุ่น ST ยางนี่สำคัญมากเลย จากล้อหลังล้อหน้า เท่าไหร่นะ18 18 19มั้ง17 19นี่แหละ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นล้อ CNC นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นมาเชสซินี่หรือเปล่า หรือว่าไอ OZ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึง แต่ดูลายแล้วน่าจะเป็นมาเชสซินี่ M10 ตัวเครื่องยนต์นี้ 1,900 ซีซีนะฮะ โอเค เดี๋ยวคุยกับเจ้าของนิดนึง เจ้าของก็อยากให้ขับเหลือเกิน
เดี๋ยว พี่อ๊อฟออกขวาไปเนี่ยครับตึงตรงไปยาวๆลงสะพานตรงไปได้ยาวๆเลยครับจนไปเจอที่แยกใหญ่ถ้าพี่อ๊อฟอยากอยู่เทิร์นกลับก็คอยอยู่เทิร์นแต่ถ้าไม่คอยได้ถ้าไม่อยากอยู่เทิร์นกลับก็เลี้ยวซ้ายไปได้แล้วพี่อ๊อฟจับทางข้ากลับนี่ไปอย่างเดียว
ครับ ครับผม อืม ครับผม
เจอเกียร์เลยใช่ไหมพี่เกียร์ลำบากสักนิดแต่ว่านี้
ได้แล้ว
ซึ่งเอาไปเลี้ยวซ้ายคือซ้ายขวาคือขวาตอนนี้ครับ
ครับ กดถึงกับปอเลย
กดทีเดียวซึ่งพอเราเลี้ยวมันเอียงตัวซึ่งเดียวสักสองวิมันดับเองดิ
อืม
ลองดูพี่อ๊อฟกับ
โอเคครับผม โอเค โอ้ หลัง <laughs> หลังเบรกหลังไม่มี คือต้องทำตัวให้ชินก่อนอะ ถ้าชินแล้วก็โอเคอยู่ คือรถมันน้ำหนัก300กว่ากิโลนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอเราขับไปแล้วเนี่ย ก็นั่นแหละครับ มันไม่มีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีรถหลายคันที่ น้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่พอขับไปแล้วเนี่ย มันก็แบบล่องไปเลย ผมเคยขับH2 นะฮะ H2 ก็230กว่ากิโล ไม่น่าเชื่อนะ พอขึ้นไปขี่ปั๊บเนี่ยเบาว่ะ มันเบา มันพลิกโค้งอะไรก็โอเคอยู่นะฮะ มันไม่ได้ถึงว่าหนักแบบพวกฮายาหรือ ZX14 คันนี้ก็เหมือนกัน คันนี้ก็ handling ไม่ได้แย่นะฮะ ไม่ได้หนักด้วย เพราะอะไร เพราะว่ายางกับล้อที่มันเป็น 17 ล้อ 17 ยาง เป็นล้อโซ่ 3 นะครับ โอ้แรงบิดดีจริง <laughs> เออว่ามันหนีบถังได้จริงว่ะ คือปกติไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นแบบ forward ใช่ไหมก็คือเหยียบเท้าข้างหน้าตรงเนี้ยครับ แต่ทีเนี้ยพอเปลี่ยนพวกเกียร์อะไรเนี้ยเปลี่ยนอะไรพวกนี้มาอยู่ตรงกลางเนี่ยมันเป็นมิด แล้วก็ขามันจะชันขึ้นไงมันสามารถหนีบถังได้ และพลิกโค้งง่ายด้วยเพราะยางกับล้อ มันก็เบานะล้อมันเป็น ใช่แหละ Marchesini M10 แหละแล้วก็ยางมันเป็นยางพวกสปอร์ตไง Pirelli Rosso 3ยังไงก็พลิกโค้งง่ายนะแล้วก็เบาด้วย อีกอย่างรถคันนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะเมื่อกี้ถ้าเกิดคุณเห็นนะมันจะเป็นโซ่ เอาสายพานออกเป็นโซ่นะฮะรองรับแรงกระชาก โอเคเดี๋ยวผมหาทาง กลับแล้วกัน อันนี้ทางไปพี่ปูนละ จุดยากของมันนะไม่ใช่ การขับเลยจุดยากของมันคือการ นี่ฮะ จะกลับรถเนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดคือ รถมันเป็นรถที่มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ บอกเลยว่าผมไม่ได้ขับ Harley มา บ่อยขนาดนั้นหรือว่านานขนาดนั้นนะครับ คนอย่างที่บอกแหละเนี่ยน่าจะเป็น Harley คันที่2ของ ชีวิตมั้งที่เคยขับ โอเคเรากลับทางเดิม ไม่ได้เช็ค อย่างหนึ่งนะ กรุณา ต้องเขาเรียกอะไรนะเช็ค ระยะวงเลี้ยวก่อนที่จะขับนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณไม่รู้ระยะวงเลี้ยวเนี่ยผมบอกเลยนะพี่ ชิบหายมาหลายรายแล้ว ให้เราต้องรู้วงเลี้ยวมันก่อนว่าวงเลี้ยวรถคันหนึ่งมันแคบหรือว่ามันกว้าง โอ้สะใจจังวะ ไม่กล้าบิดอะไรมากนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือเรายังไม่ชินรถ แต่อ่ะมันก็ต้องลองอ่ะ เยโด ไป ไม่แน่ใจว่าฐานล้อสั้นกว่าเดิมไหมนะ เพราะว่ามันเป็น swing arm แต่งนะฮะ คันนี้ มันเป็น swing arm CNC โอ้ Harley อะไรวะ <laughs> Harley แบบสปอร์ตเหรอ โอ้โห แล้วคุณดูดิแบบทั้งคลัตช์ทั้งเกียร์ ทั้งเบรก โอ้ นี่ถ้ามีตังค์ซื้อต่อเลยเนี่ย เจ้าของจะขายฮะ เยี่ยมไปเลยครับ โอ้โห พอขับรถแบบมีกระจก แล้วมาขับแบบไม่มีกระจกก็ เสี่ยงเสี่ยงเสียวๆนิดนึงนะฮะ หันไปดูก่อนแล้วกัน ไฟเลี้ยวกดทีเดียวครับ เลี้ยวเสร็จปั๊บ รถตั้งตัวตรง เดี๋ยวมันก็กลับมาเหมือนเดิม มันก็ปิดให้ ดีจังเลย ชอบระบบนี้ชอบ <laughs> เดี๋ยว โอ้โห ไปถ้ามันจะหายากขนาดนั้น เดี๋ยว ยังไงนะฮะ ปิดอีกทีหนึ่งอ๋อ
ปิดไปได้เลยครับ
โอเคครับผม <laughs> ลอย เมื่อกี้ลองไปขับดูแล้วนะฮะก็ สมกับความแรงจริงๆนะฮะ ก็แรงบิดเท่าไหร่ครับคันนี้
torque ประมาณ 180 190
น่า180 190ที่ลง dyno นะ180 190แรงม้า120นะครับ ก็อย่างที่บอกไปคือแรงม้าลงล้อ มาเชสซินี่ M10 โอเคชัดเจนแล้ว ทีนี้ล้อหน้าหลังก็เป็นขอบ17เนี่ยมันก็ ความพลิ้วอะไรมันก็ชัดเจนกว่านะครับกว่าของเดิมของมัน อีกอย่างคือตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับเปลี่ยนจากสายพานเป็นโซ่แล้วก็ ตัว arm เนี่ยเป็นตัวอลูมิเนียม CNC นะครับ ตัวนี้ระยะสั้นกว่าเดิมไหมหรือยาวกว่าเดิม
ระยะเท่าเดิมครับ เป็นของ Speed Dealer ครับ ตัวนี้น่าจะขอขิงอะตัวเดียวในไทยพี่
ตัวเดียวในไทยนะครับของ Speed Miller นะครับ
ใช่ครับ
ก็ถ้าระยะเท่าเดิมก็ไม่มี เขาเรียกนะแบบไม่มีอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมนะเรื่องของ การ control อะไรก็ นะไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก แต่แน่นอนว่ามันพลิกได้ง่ายกว่าเดิมเพราะว่าด้วยขนาดของล้อแล้วก็ยางนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ลองหนีบถังดูแล้วว่ะมันก็ขับง่ายดีเพราะว่าปกติ มันจะอยู่ข้างหน้ามันจะเป็นพวก forward ใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้ ตอนนี้
Forward control ครับด้านหน้า ตัวนี้เป็น full mid ครับ
แล้วก็ ตัวนี้เป็น mid control นะครับ
จะเป็นไฟหน้า
ก็แสดงว่าเปลี่ยน ระยะอันนี้ก็
เพี้ยนหมดเลยครับ
เพี้ยนหมดเลย ก็ขับแบบหนีบถังไปเลยนะฮะเท่ดีเท่ดีแบบยกจิโกยกเข่านะขับ ที่จริงตรงนี้ก็พักได้นะครับ แล้วก็เรื่องของเบรกนะฮะก็ตัวนี้เป็นโลโก้แดงแล้วก็ ลงมาเป็นสายถัก ลงมาตัวปั๊มก็เป็น GP4RS นะครับ ลงมา รับรองว่าอยู่แน่นอน โก้แดงโก้แดงสลักทอง ระยะเบรกเมื่อกี้ก็ ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิด มันไม่มี ABS ใช่ไหม
ตัดหมดแล้วครับ
<laughs> ตัดหมดแล้ว
ปั๊ม ABS ตัด
มันก็เลยต้องระวังนิดนึงนะถ้าเกิดว่าไปพื้นที่ที่แบบเป็นทรายหรือว่าเป็น น้ำอะไรนะครับแต่ชอบนี้มากเลยปลดไวของเบมโบตัวนี้ สุดนะสามมันจะเป็นสามเงี้ยง สามเงี้ยงแล้ว แข็งแรงผมเคยใช้ของ จำไม่ได้แล้วมันมีอยู่2อันก็ถอดง่ายกว่าแต่อันนี้ถอดยากแต่ก็มันก็ปลอดภัยดี อ่ะ <laughs> อันนี้สวิตช์ stop นะฮะก็ ต้องใช้นิดนึงแล้วกันถ้าเกิดว่าจะ สตาร์ทในเกียร์ ถ้าเกิดเกียร์ว่างสตาร์ทต้องกำไหม
ต้องกำครับ ต้องกำ
ก็คือถ้าเกิดจะสตาร์ทก็อ่ะกุญแจอยู่ใกล้ๆกดตรงนี้ปั๊บแล้วก็ อ้าวไม่ต้องกำนะเพราะมัน stop อยู่แล้ว
อ๋อหมายถึงเกียร์ว่างใช่ไหมครับไม่ต้องกันครับ
ใช่ โอเค เหนียวมือมากเหนียวมือมากความรู้สึกเหมือนกับไอ
แบรนด์ฮาร์ดลักครับตัวนี้ใช้ดีมากครับ
เหนียวมือคือผมเคยใช้ของไอโดมิโนตัวนั้นอ่ะมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่แบบเหนียวติดมือเลย เหนียวติดถุงมือเลยอันนี้ฮัดลักนะครับ จับให้ feeling ดีถ้าใส่ถุงมือนี่คือเหนียวเลย
ถ้า นี่ถ้าได้ถุงมือนี่ก็ อันนี้แนะนำ
เจ้าของ น้องบอมนะครับแต่งคันนี้ไป บอกได้ไหมฮะตัวเลข
จำไม่ค่อยได้มันทำซ้ำๆถอดถอดซ้ำๆเดียว ซ้ำๆถอดถอดซ้ำๆครับก็เลย ไม่ไปไหนสักทีเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือผมเห็นคันนี้ตั้งแต่แบบแรกๆแล้ว เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเหมือนเจ้าของแบบไม่อยากพากลับบ้านไงไม่รู้ โอ้โหปลดไวยัน กระทุ้งหลังเลยอ่ะกล่องไม่ขีด ดีๆทั้งนั้นเลยแต่ละอย่าง จริงเหรอจะขายจริงเหรอ
คิดว่า
คิดว่าเนาะ โหตัวกรองตัวอะไรแบบ
อาเลนเนตครับ
อเลนเนสนะครับ ของแต่งเยอะมากเลยครับผมกันสะบัดมาติสใช่ไหมตัวนี้
มาติดครับ ตัวตั้น
นี่คือแบบ มันเป็นสปอร์ตไปแล้วนะฮะคิดดูว่า Harley จะมี กี่คันที่แบบว่าใส่ปั๊มพวกสปอร์ตมีพวกคาร์บอนอะไรพวกนี้ด้วย ของแต่งเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี วิดีโอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเจ้าของว่างบ่ายโมงใช่ไหมฮะ
บ่ายโมง
โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปเจ้าของเดี๋ยวไปถ่ายรูปรถก่อนแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
Never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.